สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ กับผมออกกิรติเทพทันและทีมงานครับ วันนี้ครับในช่วงที่ครบรอบ สามสิบห้า ปีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะฮะผมและทีมงานเดินทางมาที่นี่ครับ วันนี้ครับในพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่นะฮะสัตว์กว่า สามร้อย ชนิดนะฮะกว่า แปดพัน ตัวอยู่ในนี้นะฮะเราจะเที่ยวชมความยิ่งใหญ่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันอีกครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับวันนี้มีโซนใหม่ที่เปิดขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เพราะว่าการเที่ยวในโซนนี้จะเป็นหลายมิติที่เราไม่เคยเห็นเลยนะฮะ แต่อยู่ที่นี่ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ เอาละฮะในช่วงแรกครับ Go On ตลอดเมืองชล เที่ยวนี้ ผมไปเองครับ ไปครับ ไปครับ ไปสิ ไปเถอะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราครับเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีครับผมมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับเรามานี่หลายครั้งครับแต่ว่าครั้งนี้เปลี่ยนไปครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษอยู่ตรงนี้แล้วฮะ นะครับขออนุญาตต้อนรับครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับคุณสุริยาแสงพงศ์สวัสดีครับขอบคุณผอ.มากครับ วันนี้ผอ.มาเป็นแขกเราเลยนะฮะวันนี้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้เราถือว่าครบ สามสิบห้า ปี
สามสิบห้าปีแล้ว
นะครับถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่อายุนี่ก็ถือว่า กลางเก่ากลางใหม่นะครับ สามสิบห้า ปี
ทีนี้จากวันที่หนึ่งมาจนถึงวันนี้ฮะเราเราเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
จากช่วงแรกนะครับที่เราเริ่มสตาร์ทมาเนี่ยเรามีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ไร่
อืม
วันนี้เอง สามสิบห้า ปีเรามีพื้นที่ถึง ห้าพัน ไร่
โอ้
นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เป็นสวนสัตว์ที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด
โห
อาจจะเป็นอันดับสองรองจากซานดิเอโกก็ได้ครับ
ถ้าเรากลับไปดูว่าจุดประสงค์จริงๆของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยความตั้งใจเขาเป็นยังไงฮะจนถึงวันนี้
เดิมเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือการที่จะระบายสัตว์จากสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนาในสมัยนั้น
อ๋อฮะ
ที่ถือว่ามีจำนวนหนาแน่นเนื่องจากพื้นที่มีแค่ประมาณร้อยกว่าไร่นะครับ
เยอะ ครับ
ก็มาหาพื้นที่ก็ได้ที่ ที่บริเวณของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ก็เลยมีการตั้งสวนสัตว์ณวันนี้มาก็เลยมีวัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งเป็นสถานที่สำหรับอนุรักษ์และวิจัยขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่หายาก และก็ เน้นสัตว์ที่มันมีคุณค่านะครับในการอนุรักษ์ สองก็เพื่อที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการสัตว์ป่า
อืม
นะครับให้แก่เยาวชนให้แก่ประชาชนผู้สนใจ สุดท้ายก็คือเป็นสถานที่สำหรับการพักผ่อนและหย่อนใจ
อืม อืม
ของประชาชนหรือพี่น้องในจังหวัดชลบุรีหรือ
ครับ
ภาคตะวันออกหรือทั่วประเทศครับ
ครับ
สวนสัตว์เขาเขียวเองนะครับเป็นสวนสัตว์แห่งแรกนะครับขององค์การสวนสัตว์ที่เราพูดว่า มีเป็นสวนสัตว์ที่จัดทำ หรือการจัดแสดงสัตว์ในยามค่ำคืนหรือ Night Safari
ครับ
นะครับคือการมาชมบรรยากาศชีวิตของสัตว์ป่ายามค่ำคืนนั้นถือว่ามีความแตกต่างจากการชมชีวิตสัตว์ป่ายามกลางวัน
อืม
ในองค์การสวนสัตว์ก็เลยมีจัดให้สวนสัตว์เขาเขียวนี้เป็นสถานที่แห่งเดียวและแห่งแรก
ครับ
นะครับที่ได้ทำเรื่องของโครงการ Night Safari หรือเขาเขียว After Dark ในปัจจุบัน
อืม
ครับถือว่าเป็นเป็นจุดจุดหนึ่งที่ประชาชน และนักท่องเที่ยวเองก็ให้ความสนใจตรงนี้ครับ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life.
ทีนี้ในภาคกลางวันครับผู้อำนวยการครับเวลาเราเดินทางมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราต้องไปดูอะไรบ้าง
เนื่องจากว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยชื่อมันคือคำว่าสวนสัตว์เปิด
ครับ
นะครับคือเป็นการจัดสถานที่หรือแสดงสัตว์เนี่ยในลักษณะที่พื้นที่ขนาดใหญ่ที่สัตว์ให้อยู่สัตว์อย่างแบบธรรมชาติครับจุดแรกที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญเองก็คือสวนแสดงละมั่ง
ครับ
ครับสวนแสดงละมั่งนี่ถือต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์สงวนของประเทศไทยและเราเองถือว่าเป็นฝูงละมั่งที่มีขนาดใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งคนสามารถหรือนักท่องเที่ยวสามารถจะเดินเข้าไปป้อนอาหารหรือไปถ่ายรูปกับเขาได้อย่างใกล้ชิดอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของ
อ๋อ
ของการทำให้สัตว์กับคนเนี่ย มีความคุ้นเคยกันมีความรักและผูกพันซึ่งกันและกัน
โอ้เด็กๆได้ประโยชน์มาก
หาตัวนี้นะฮะและอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนแสดงที่เรียกว่า African Savanna ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบของสัตว์ในทุ่งหญ้าแอฟริกานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ม้าลาย ฮิปโป ยีราฟนกกระจอกเทศแล้วก็มีเพื่อนคุณอ้อก็คือแรดขาวนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าถือว่าเป็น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 แรดขาวที่เราได้มาจากแอฟริกาส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้มาจากประเทศสิงคโปร์ที่เรา
อ๋อ
มีการแลกเปลี่ยนสัตว์กัน
เป็นความลับไว้ก่อน
ระหว่าง ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อันนี้ผมจะไม่พลาด
ครับผมอันนี้ถือว่า เดี๋ยวไปดูเพื่อนคุณอ้อเลยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ
ได้ครับ ได้ครับเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ฮะผมจะเข้าไปในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว รบกวนท่านผู้อำนวยการเป็นคนพาผมเที่ยวไปในแต่ละจุดนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยครับ
ได้ฮะ ครับ ครับได้
ไปดูเพื่อนผม <laughs>
สวนสัตว์จริงๆสวนสัตว์เนี่ยคุณอ้อแปลสวนสัตว์จะเปรียบเสมือนที่เป็นเป็นโรงเรียนนะ ที่สามารถให้เด็กเนี่ยลดความก้าวร้าวลดความแข็งกระด้างลงได้ ถ้าเอาเด็กมาไว้ที่สวนสัตว์เนี่ย
อืม
คือเวลาเรามาในสวนสัตว์เนี่ยมันจะเจอธรรมชาติ
ครับ
เจอชีวิตของสัตว์ป่า เมื่อเราได้สัมผัสกับชีวิตของสัตว์ป่าได้สัมผัสสัตว์ที่ที่เขาชอบที่เขามีความน่ารักเนี่ย ผมว่าความอ่อนโยนต่างๆเนี่ย มีความสำคัญนะ
อืม
ทำให้เด็กเนี่ยแทนที่จะเป็นคนแข็งก็อาจจะเป็นคนอ่อนโยนคือสัตว์เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยนะครับจากคนที่แข็งกระด้างหรือคนที่มีนิสัยที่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 มันดูแข็งกร้าวเนี่ย
ครับ
ก้าวร้าวเนี่ยก็อาจจะสงบลงและอ่อนโยนลงมาได้แต่โดยใช้เอาสัตว์เนี่ยมาเป็นตัวตัวบำบัด
นี่แรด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 อยู่นี่แล้ว ผอครับอย่างแรดนี่เราได้มาจากไหนอะครับ
ไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้มาจากแอฟริกาใต้ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้มาจากสิงคโปร์นะครับที่เราได้ จากสิงคโปร์นี่เป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับที่เอามาให้เราสองตัว นะครับ
อืม
เพื่อจะมาจับคู่เพื่อจะขยายพันธุ์กัน
อ๋อ
นะครับ
เห็นว่ามีการแลกเปลี่ยน
ครับแลกเปลี่ยนสัตว์ของเรา
เราเอาอะไรไปแลกอะครับ
เราที่ไปแลกให้เขาเนี่ยเราเอาเสือลายเมฆไปครับ
อ๋อ
ซึ่งเสือลายเมฆเป็นเสือของบ้านเราที่เราเองเพาะขยายพันธุ์ได้ดีนะครับถือเป็นศูนย์เพาะพันธุ์เสือลายเมฆที่ใหญ่สุดของโลกก็ว่าได้เขาเขียวนะฮะ
อืม
เราเอาเสือลายเมฆนั้นไปให้เขาคู่หนึ่ง ปรากฏว่าเขาก็ให้เรามาสองตัวเหมือนกัน
ฮะ
จริงๆส่วนที่คุณออสจับในส่วนนี้นะที่ว่าเขาว่าเรียกเรียกนอแรด
หนอหนอแรด
นอนี่คือเป็นส่วนของขน
ขนนะฮะ
ฮะขนที่รวมตัวกันจับกันเป็นก้อนเนี่ยคือลักษณะฮะนอแรดเนี่ย
อ๋อ
จริงๆแล้วคือเป็นส่วนของขน
อ๋อนี่คือขนเนาะ
ครับผมแรดนี่จะไม่มีฟันนะ ฟันฟันหน้าก็จะไม่มีนะ นะฮะ
ไม่มีฟันด้วย
อ่า
ต้นไม้นี่ก็คือเราดูแลหมดเลยถูกไหมครับ
ครับเราดูแลหมดเลยครับคือต้นไม้เนี่ยเราปลูกเมื่อสมัยที่สวนสัตว์มามามาครั้งแรกนะเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยคือเป็นต้นไม้ที่ปลูกเมื่อก่อนพื้นที่ต้องบอกคุณอ้อไปนิดหนึ่งว่าพื้นที่ของเขาเขียวเนี่ย ส่วนที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไร่ชาวบ้านเขาพอสวนสัตว์เนี่ยเข้ามาดำเนินการจัดตั้งสวนสัตว์ขึ้นมาเนี่ยเราก็มาฟื้นฟู เรื่องของต้นไม้ทั้งหมดทั้งหมดมาปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยอายุนี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีทั้งนั้น
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อเด็กตอนนะฮะก่อนจะเข้าเกาะ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อต้องฆ่าเชื้อจากไก่ข้างนอกเข้าไปก่อน
อ๋อได้
นะครับอ่ะเชิญ
อันนี้เราจะไปดูอะไรนะครับผอ
เข้าไปดูตัวเขาเรียกว่าลีเมอร์หางแหวนหรือ ringtail lemur นี่เขาเรียกว่าไปมาดากัสการ์ไอซ์แลนด์
ก็ต้องนั่งแพข้ามไปเลย
นั่งแพใช่ฮะ
โอ้ยเท่
ฮะ
นี่เป็นตัวลีเมอร์นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรา เพื่อความปลอดภัยของลีเมอร์ทั้งหมดก็ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็เอาไว้ตรงกลางน้ำเลยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำล้อมรอบให้เขาได้อยู่แบบอิสระ แล้วก็เวลาคนจะมาก็ต้องนั่งแพมาแล้วก็ใกล้ชิดเขาอย่างเงี้ยฮะ นำอาหารมาเลี้ยงผมว่าเด็กๆชอบนะผอครับอย่างเงี้ย
ครับผม
นี่คือเป็นโซนใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมส่วนใหม่ของเราเลย
ตรงนี้ฉลองครบรอบสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีครับสามสิบห้าปีของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวปั๊บเรามีสวนแสดงใหม่ถือว่าเป็นการจัดสวนแสดงที่แปลก ที่ไม่เหมือนที่ไหนเขาทำกันเป็นการใช้นวัตกรรมหรือก็
ฮะ
innovation เข้ามา เกี่ยวข้องกับสวนแสดงวันนี้นะครับคือเป็นรูปแบบที่ ถือว่าเป็นแห่งแห่งแรกก็ว่าได้นะครับของเมืองไทย
ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับโอ้โห
ผม เชิญเข้าดูข้างใน
สวยเลยครับ นี่นะฮะ คือทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทำให้เราได้เห็นมิติอีกมิติหนึ่งก็คือภาพเวลาที่สัตว์เหล่านี้อยู่ใต้น้ำนะฮะเราไม่มีทางเห็นนะ
ถือว่าตอนนี้เป็นสวนแสดงที่นักท่องเที่ยวเองให้ความสนใจเป็นที่บอกว่าเป็นการชมสัตว์อีกมิติหนึ่งนะฮะที่ว่าดูธรรมชาติหรือพฤติกรรมของเขาว่าในน้ำเนี่ยปกติเนี่ยถ้าดูฮิปโปเราแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลยครับ
แต่วันนี้เราจะเห็นว่าเออเขาลืมตาเขาเดินในน้ำเขาดำน้ำอย่างไรเป็นธรรมชาติ
นะวันนี้พอเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับ
ครับถือว่าเราตอนนี้ว่าก็ในระดับหนึ่งเราถือว่าก็ ประสบความสำเร็จนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวทางการพัฒนาเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง
ฮะ
ครับเพราะว่าเราต้องพยายามทำสวนสัตว์ของเราเนี่ยให้เป็นสวนสัตว์ที่ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองและเป็นสวนสัตว์ที่ดีนะครับในระดับมาตรฐานสากลให้ได้นะครับ
ครับ วันนี้ผมคงเป็นตัวแทนของคนท่องเที่ยวที่มาบอกคุณผู้ชมผ่านทางรายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะฮะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับสิ่งที่เปลี่ยนไปทั้งหมดผมว่าความน่าสนใจเกิดขึ้นเยอะมากอยากให้มาลองด้วยตัวเองฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรานำเสนอแล้วที่เหลือจากนี้คืออยากให้คุณผู้ชมได้ได้มาสัมผัสและมาเที่ยวมามีความสุขแบบผมอะฮะ ผมได้อยู่กับป่าได้เห็นสัตว์ที่ ไม่งั้นเราจะได้ดูแต่ในสารคดีหรือในหนังสือแค่นั้นไม่มีสิทธิ์ครับแต่วันนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่าเอ้ยคุณจับต้องได้นะ
ครับผม
คุณได้สัมผัสกันได้
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ท่านผู้อำนวยการมากครับที่พาเที่ยวสวนสัตว์ครับมีความสุขครับคนไทยมีความสุขนี่ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับ